ในสมัยโบราณของจีนที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ระหว่างภูเขามีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเว่ย ตอนเด็กๆเขาถูกพ่อแม่เอาอกเอาใจเป็นพิเศษจนกระทั่งเขาโตเป็นหนุ่มเว่ยเป็นที่รู้จักในเรื่องเป็นคนที่ชอบโอ้อวดว่าเป็นคนมีน้ำใจชอบทำตัวให้คนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนใจกว้างเขาต้องการทำให้คนอื่นประทับใจ และได้รับการยกย่องจากผู้อื่นแม้ว่าครอบครัวของเขาจะมีฐานะไม่ค่อยจะดีนักแต่เขามักจะพยายามทำตัวให้ดูร่ำรวยและใจกว้างต่อหน้าชาวบ้านเสมอ เขาจึงมีเพื่อนๆแวะมาหามากมายแต่ไม่นานเพื่อนเหล่านั้นต่างก็จากไปเมื่อเงินทองของเว่ยหมดไป วันหนึ่งเขาได้ยินข่าวว่าปราชญ์ขงจื้อกำลังเดินทางผ่านมาทางหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่เพื่อไปยังเมืองใกล้เคียงเพื่อสอนผู้คนเกี่ยวกับคุณธรรมและความถูกต้องในการใช้ชีวิตด้วยความต้องการทำให้ขงจื้อเห็นว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจและยกย่องเขาต่อหน้าคนอื่นเว่ยจึงคิดแผนการที่จะโชว์ความใจกว้างของตนเอง เขาวางแผนการซื้อนกเขาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพและความปรารถนาดีเพื่อนำไปปล่อยมันต่อหน้าขงจื้อเพื่อแสดงความเมตตาของเขา เมื่อใกล้วันที่ขงจื้อมาถึงเว่ยไปที่ตลาดและใช้เงินจำนวนมากซื้อนกเขาที่ดีที่สุดที่หาได้เขาเชิญชาวบ้านทั้งหมดมาชมเหตุการณ์นี้เพื่อให้การกระทำที่เมตตาของเขาเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนทั้งหลาย เมื่อขงจื้อและลูกศิษย์ของเขาเข้ามาถึงหมู่บ้านเว่ยยืนถือนกเขาไว้ในมือด้วยท่าทางใหญ่โตเว่ยประกาศว่า
ท่านขงจือผู้ทรงเกียรติในการปรากฏตัวของท่านข้าขอปล่อยนกเขาตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นต่อสันติภาพและความปรารถนาดี
เมื่อเขาปล่อยมือนกเขาก็โบยบินขึ้นไปในท้องฟ้าดึงดูดความสนใจและความชื่นชมของฝูงชนที่มาชุมนุมกัน ขงจือซึ่งสังเกตเห็นเหตุการณ์นั้นก็เดินเข้ามาหาเว่ย และกล่าวว่า
หนุ่มน้อยการกระทำของเจ้านั้นช่างสวยงามแต่ข้าขอถามหน่อยว่าทำไมเจ้าถึงปล่อยนกเขา
เว่ยรู้สึกประหลาดใจกับคำถามนั้นแต่ก็ได้ตอบไปว่า
ท่านอาจารย์ขงจื้อข้าต้องการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของข้าต่อคุณธรรมและทำให้ทุกคนประทับใจในความใจกว้างของข้า
ขงจื้อยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า
คุณธรรมที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้ผู้อื่นประทับใจด้วยการกระทำใหญ่โตมันอยู่ที่ความจริงใจของการกระทำของเจ้าและความบริสุทธิ์ใจของเจ้าการปล่อยนกเขาเพื่อเอาหน้านั้นไม่ทำให้เจ้าเป็นคนมีคุณธรรมการกระทำในชีวิตประจำวันของเจ้าที่ทำโดยไม่ต้องการการยอมรับนั่นแหละที่กำหนดลักษณะนิสัยของเจ้า
เว่ยรู้สึกอับอายแต่ก็ได้เรียนรู้ความเข้าใจใหม่ เขาตระหนักว่าการกระทำของเขาเคยถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการการยอมรับ แทนที่จะเป็นความดีจริงๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เว่ยมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติความกรุณา และความใจกว้างอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องการคำชมของผู้อื่น เขาช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ดูแลครอบครัวและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ชาวบ้านสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเว่ย แม้ว่าการกระทำของเขาจะไม่ยิ่งใหญ่ หรือถูกเผยแพร่อีกต่อไป แต่มันกลับเต็มไปด้วยความจริงใจและมาจากหัวใจ ในเวลาไม่นาน เว่ยได้รับความเคารพและความชื่นชมจากชุมชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่ด้วยการแสดงใหญ่โต แต่ด้วยความเมตตาและความใจกว้างอย่างแท้จริง ในที่สุดเขาก็ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน และนี่คือบทเรียนของปล่อยนกเขาเอาหน้าที่ถูกถ่ายทอดต่อต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเตือนใจทุกคนว่าคุณธรรมที่แท้จริงมาจากหัวใจ ไม่ใช่จากความต้องการสร้างความประทับใจ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ